ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเจ๋งนะครับ เจ้าของร้านร้านเจ๋งกรงนกนะครับแห่งตลาดฟิชวิลเลจนะครับ
ใช่ครับ
ราชบุรี เดี๋ยวให้พี่เจ๋งพาพวกเราได้เดินทัวร์ร้านหน่อยนะครับ ว่าที่ร้านพี่เจ๋งจำหน่ายอะไรบ้างนะครับ
ก็ค่อนข้างจะครบนะครับ เกี่ยวกับอ่าอุปกรณ์นกสวยงาม
อุปกรณ์สำหรับนกสวยงาม
ใช่อาหารยาวิตามิน
ครับผม
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวให้พี่เจ๋งพาทัวร์เลยครับผม
อาหารก็จะเป็น
หลักๆจะเป็นพวกไหนเอ่ย
ก็จะเป็นพวกแพ็ก
อันนี้อันนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ
เกจ ใช่ พวกนี้เป็นจะเป็นอาหารสำเร็จรูปเป็นแบบแพ็กเกจ
อืม ครับผมก็คือ
ก็ตั้งแต่นกเล็กถึงนกนกกลาง
อ๋อนกเล็กถึงนกกลางมีหมด
ใช่ที่ร้านจะเน้นจะเน้นทางนกเล็กถึงนกกลางพอเพราะนกนกใหญ่ตลาดทางอ่าบ้านโป่งก็ค่อนข้างจะน้อยครับ
อ๋อครับผม อ๋อ ก็เลยจะเน้นนกเล็กกับนกกลางนกกลาง
เน้นนกเล็กนกเล็กก็จะเยอะหน่อย
อ๋อ ส่วนมากก็จะเป็นนกเล็กนะ
ใช่หงส์หยกหงส์หยกเลิฟเบิร์ดอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
จะเยอะหน่อย
ตัวไหนขายดี หรือพอๆกัน
พอๆกันครับ
พอๆกันอืม
ที่ที่ที่เอามาลงที่ร้านก็ส่วนมากก็จะขายดีทุกตัว
ครับผม เรื่องของราคาเป็นยังไงบ้าง
ก็ราคาก็
มี
ก็ตามท้องตลาดครับ
ตามท้องตลาด
ใช่ซื้อมากแล้วก็มีมีราคาส่งทั้งปลีกทั้งส่งครับ
ครับผม แล้วที่พี่เจ๋งขายอยู่นี่คือมีขายทางออนไลน์ไหมหรือว่าขายอ๋อมีทางออน
ครับผม ด้วยครับมีทางเพจร้านเอ่อเราก็ฝากทางเพจร้านด้วยร้าน
ออนไลน์ด้วย อืม
เพจร้านชื่อร้านเจ๋งกรงนกร้านลอลิงนะครับ
อ๋อ ร้านลอลิงครับผม
ก็ใช่ครับ ใช้ร้านลอลิงแล้วก็เข้าไปไปไปสั่งซื้อในเพจได้
อืม
มีจัดส่ง
ครับผม
จัดส่งทุกวันจันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์อ๋อครับใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถสั่งทางออนไลน์ได้
ใช่จันทร์พุธศุกร์เราจะ ก็สามารถ สั่งทางออนไลน์ได้ครับผม
ครับผม
ครับ
และที่ผมสะดุดตานี่เลยครับ สะดุดตา
อ๋อตัวนี้
จาก จาก
ตัวนี้แต่ตัวนี้ขายดีจริง ไม่ได้โฆษณานะขายดีจริง
อันนี้แนะแนะนำแนะนำ
อ่า ก็น่าจะเดือนหนึ่งสี่ห้าร้อยกล่องเหมือนกันครับ
อ๋อสี่ห้าร้อยกล่องอ่า
ขายดีขายดีครับ ใช้ดีใช้ดีฝากด้วยนะครับ
ครับผม อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้
อ่าโซนราชบุรีเมืองกาญเพชรบุรี แม่กลองไม่ต้องไปสั่งที่ไหนครับ
ครับผมมาที่นี่ได้นะครับหรือสั่งกับทาง
มาที่นี่เลยครับ ทางเพจร้านได้ได้ครับผม
คุณเจ๋งก็ได้ครับผมอ่า ที่นี่มี
ก็ราคามาตรฐานครับผม
อ่า ที่นี่มี
ร้อยห้าสิบบาท
ครับผม ที่นี่ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ อ่า ต้องขอบคุณพี่เจ๋งด้วยนะครับอ่า
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอาหารพวกอาหารสำเร็จสำเร็จรูป
ใช่ แล้วก็เป็นพวก
อ่าแล้วก็ โซนด้านนี้
อาหารแพ็คแพ็คเป็นโซนแพ็คโล
อ๋อ ก็มีมีแพ็คเป็นโลด้วย
อ่าแบ่งเป็นโลโล
สำหรับคนที่เลี้ยงน้อย
ใช่เลี้ยงน้อย
ก็มีแบบโล
แล้วแบบกระสอบเราก็มี
แบบกระสอบก็มี
อ่ายกกระสอบเราก็มีก็
ตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างพี่เจ๋ง
ราคาค่อนข้างจะขึ้นมาหน่อยนะอาหาร
<laughs> ครับครับผม
ขึ้น
ตาม
ตามตามท้องตลาดนะครับตามกลไกด้วยครับ
ตามท้องตลาด ครับผม
น้ำมันแพงอะไรก็ขึ้นเป็นเป็นปกติ
ครับผม
ขึ้นขึ้นทุกตัวนะครับ อาหาร
อืมและ
ตั้งแต่ยัน millet ยันทานตะวันขึ้นทุกตัว
แล้วแบบกระสอบนี่พี่เจ๋งมีส่งไหมหรือส่งหมด
มีส่งส่งครับ
แบบแบบเป็นกิโลก็ส่ง
กิโลก็ส่งแบบยกกระสอบก็ส่งใช่ครับ
แบบเป็นกระสอบก็ส่ง ครับผมอันนี้ก็จะมีหมดนะพี่เจ๋งมีมีอะไรบ้างมีทั้ง
ก็ตั้งแต่มีพวกทานที่หลักๆก็คือ อ่า millet
ครับ
ข้าวโอ๊ตข้าวไรที่ใช้กันเยอะๆนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นพวกทานตะวันพวกกลุ่มแครอท
อืมครับผม
อ่าเขาเล็กเขาใหญ่อะไรมีหมดมีมีครบครับ
มีหมด
แล้วก็เป็นพวกเม็ดสี
แล้วก็จะ เม็ดสี
เป็นพวกเม็ดสี เป็นผลไม้อัดเม็ดอย่างเงี้ย
อ๋อแทนพวกผักผลไม้นะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีพวกเป็น
พวกอาหารเสริมวิตามินผงชมพูอาหารลูกป้อน
เป็น เป็น
พวกยารักษาโรคอะไรเราก็มีมีครบนะครับ
อืม ครับ ครับผมมี
ก็คือทักข้อความมาได้ถ้าสนใจตัวไหนนะทางเพจร้าน
มามีมีพร้อมทุกอย่างนะก็คือ
ครับค่อนค่อนข้างครบอะครับ
มาที่นี่ที่เดียวจบสำหรับนกเล็กกับนกขนาดกลาง
จบจบจบ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่ต้องนึกถึงนึกถึงร้านเจ๋งกรงนกหรือว่าพี่เจ๋ง
ครับผม
ทักมาเลยนะครับอยากได้อะไรที่นี่มีครบ
ได้ ครับ
แล้วส่วนไหนอีกครับพี่เจ๋ง
ก็เป็นพวกวิตามินเหรอ
เป็นพวกวิตามินวิตามินก็จะเป็นพวก
วิตามิน อ่า
วิตามินรวมนะ
วิตามินรวม พวกกรดอะมิโน พวก อ่าแคลเซียมน้ำ
ครับผม
แล้วก็แคลเซียมผง วิตามินเร่งเชื้อ
ครับ
เร่งไข่ดกอะไรเรามีหมดนะครับ
อืมสำหรับคนที่มีปัญหานะ
อ่านกนก
ในเรื่องของ
นกไข่ไม่มีเชื้อ
ครับ
ไข่ลม
ครับผม
ไข่ใบเล็กเกินไปอะไรเงี้ยเราเราเราก็มีวิตามินเสริม
ครับ อืมก็สามารถมาสอบถามได้นะครับว่าจะใช้วิตามินตัวไหนดี
ครบครบทุกตัว ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็นอกจากพวกอาหารแล้วก็ยังมีกรงด้วย
อ่ากรงหลักๆหลักๆก็เรื่องกรงเพราะเราเราเรามีโรงงานทำกรงเองอยู่แล้ว
ครับ อ๋อมีโรงงานเดี๋ยวให้พี่เจ๋งพาพาไปดูกรงหน่อย
อ่า
โซนนี้ก็จะเป็นโซนกรงด้วยนะครับ
อ่าจะเป็นล็อกนี้จะเป็นเน้นพวกกรงนก
อืมกรงนกนี่คือมีทุก
ทุกทุกไซส์ครับค่อนข้างทุกไซส์ทำรับทำตามขนาดตามไซส์ที่ต้องการ
ทุก มีทุกไซส์ อ๋อก็อย่างที่พี่เจ๋งบอกพี่เจ๋งนี่มีมีโรงงานผลิตกรงเองด้วยสามารถสั่งพิเศษได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผม ได้ครับผม
อ๋อสั่งพิเศษอยากได้ขนาดไหนได้หมด
ก็ราคา อ่าถูกครับผม
โทรมาพูดคุยตกลงราคากัน
ได้ครับได้เลยใช่ครับ
เราทำได้ตามออเดอร์
ตามออเดอร์ครับ
อ๋อ
แต่ก็กรงอาจจะช้าหน่อยเพราะว่ากรงมันมัน run คิวตามออเดอร์ เพราะว่าเราทำสดอ่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็คือลูกค้าสั่งเราถึงทำ
อ๋อ
พวกถ้าพวกสต็อกมาก็มีพวกกรง basic พวกบ่อนเล็กบ่อนใหญ่พอเล็กพอใหญ่อะไรประมาณเนี้ย
ครับผมอืม
ที่ไว้เลี้ยงหงส์หยก lovebird cockatiel เงี้ยอาจจะมีหน้าร้านได้เลย
ครับ อืม ก็คือแบบแบบเนี้ยก็คือเราสามารถทำประตูปิดเปิดด้านไหนอะไรก็ได้ก็คือ
ได้หมด อยากเอาไว้ด้านหน้าแคบหน้ากว้าง
อ๋อครับผม
มีประตูด้านนี้สองบาน ด้านหน้าบานเดียว สั่งสั่งได้หมด
อืมอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างนะสำหรับบางทีบางคนอยากจะทำให้มันดูเป็นระเบียบ
ใช่ใช่ครับ
ดูเป็นเรียบร้อยเราก็สามารถสั่งได้
ใช่หลังนอกหลังในได้หมดเลย
ครับผมไม่ต้องไปตัดกรงให้มันให้มันเสีย
ไม่ต้องไม่ต้องไปตัดให้เสียใช่ครับ
อืมอันนี้
เพราะส่วนมากถ้าว่ากรงตลาดเลยมันจะไม่มีช่องรังไข่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับ
ลูกค้าจะไปตัดก็จะเสียกรงถึงเวลาเลิกแล้วเวลาขายอาจจะ
เสียกรงด้วย ก็
ราคาไม่ได้
ขายราคาก็ไม่ได้
<laughs> ใช่ครับผม
อ๋อมีแบบจัดส่งไหมสมมติแบบคนอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้แบบอยากจะจัดส่ง
มีจัดส่งได้เหมือนกัน ได้ครับเหมือนกัน
ให้จัดส่งก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับผมลูกค้าผมก็อยู่ทั่วประเทศนะจัดส่งทั่วประเทศ
อืม ครับผมอืม
ก็สั่งมาได้เลย
ครับ
ตั้งแต่หนึ่งใบ ยันร้อยใบยันสองร้อยใบรับออเดอร์หมดนะ
รับออเดอร์หมด
ไม่ใช่ว่าใบเดียวไม่กล้าไม่กล้าสั่งนะใบเดียวก็สั่ง
อ๋ออ่านี่ใบใบเดียวก็สั่งได้ไม่ต้อง
สั่งได้ครับไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวสั่งได้ไม่ใช่ว่าใบเดียวนะ
ไม่ไม่ต้องกลัว ทักทักมาคุยกันก่อน
ถูกต้องครับถ้ามาคุย
เดี๋ยวบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันอยากจะสั่งแค่สองสามใบเกรงใจ
ได้แล้วเพราะเพราะเราเข้าใจลูกค้าคือเขาอาจจะสั่งไปดูแบบก่อน
ครับผม
ไปวางก่อนว่าเหมาะกับโรงเรือนเขาไหม
ครับอ่าอ่าครับผม
พอพอเหมาะอย่างเงี้ยเขาถึงสั่งสั่งเยอะไม่ต้องกลัวสั่งไปดูแบบก่อนใบหนึ่งก็ได้ครับรับทำใช่ครับรับทำ
อืมสั่งอ๋อ ก็ได้เหมือนกัน ไม่ว่ากันนะใบใบใบเดียวก็ใบเดียวก็ส่ง
ไม่ว่ากันครับ ใบเดียวใช่ครับผมส่งหมดอาหารอาหารโลเดียวก็ส่งนะ
ครับผม ทัก อาหารโลเดียวก็ส่ง
แคลเซียมอ่าคูจักกล่องเดียวก็ส่งนะไม่ต้องกลัว
แต่ก้อนเดียวไม่ส่ง
ก้อนเดียวไม่ไหวครับ
<laughs> ก้อนก้อนเดียวก็ส่งส่งส่งหนึ่งหนึ่งกล่องก็ส่ง
ใช่ครับ
ก็คือทุกอย่างเนี่ยอาหารโลเดียวก็ส่งก็คือ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวทักมาพูดคุยทักมาสอบถามกันก่อน
ไม่ต้องกลัว ทักทักมาเลยสอบถามวิธีเลี้ยงนกเป็น
ครับผม
เป็นโรคเป็นอะไรเงี้ยทักมาได้หมดใช้วิตามินตัวไหนอะไรทักมาถามก่อนครับไม่ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะทักมาถามก่อน
อ๋อทักทักทักมาได้หมด ครับผมแล้วส่วนในในเรื่องนกตอนนี้ที่รับอยู่ยังรับนกชนิดไหนบ้างหรือ
ก็ละอ่าเรารับอยู่เจ้าประจำหลักๆที่ว่าเป็นลูกฟาร์มเรา
ครับผม
หรือซื้อนกจากเราไปอาหารหรือซื้ออาหารจากเราอ่ะก็รับรับทุกนกครับ
ครับผม รับทุกนก
แต่เจ้าเจ้าที่ไม่เคยส่งก็ตอนนี้คือก็ต้องขอหยุดรับก่อน
อืมก็ต้องบอกว่าค่าที่เป็นขาจรนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็อาจจะตอนนี้อาจจะระงับหน่อยเพราะก็จะมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับเรามีลูกฟาร์มประจำอยู่แล้ว
แล้วก็คนที่มาซื้อลูกค้าประจำ
ใช่ครับ
พอตอนนี้ลูกค้าประจำก็เอามาส่งทีก็ออเดอร์ก็
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับ
ก็ก็เยอะอยู่เพราะจริงๆว่านกมาอยู่เยอะบางทีเราก็
ใช่ครับ
เราเราก็ต้องมีการระบายออกบ้างอ่า
ถูกครับผมแล้วช่วงนี้อากาศร้อนด้วย
อากาศร้อนใช่
ถ้าเรารับนกมาเยอะๆมากก็ไม่ดีครับ
มันก็ จะเป็นปัญหากับเราด้วยอ่าอันนี้ก็เดี๋ยว
ใช่ใช่ครับ ก็การดูแลยาก
ครับผมก็เดี๋ยวให้พี่เจ๋งได้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยติดต่อพี่เจ๋งได้ทางไหนบ้างสำหรับคนที่สนใจ
ก็ มีสองช่องทาง Facebook ส่วนตัวก็เป็นเอกพันธ์อ่องนาวา
ครับผม ครับ
เป็นภาษาไทยเลยนะครับแล้วก็
ครับผม
หลักๆเลย อ่าทางเพจร้านร้านเจ๋งกรงนกครับร้านลอลิงนะครับ
ครับผม
ทางเพจร้านก็คือจะทักมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ผมแล้วก็ทางเบอร์โทร
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด
ครับผม
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า แปด เจ็ดครับผม
ครับผมหรือใครจะเดินทางมาที่ร้านเลยก็ได้นะครับ
ก็ได้ครับร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบโมงครึ่งปิดหกโมงที่ตลาดปลาฟิชวิลเลจบ้านโป่งครับราชบุรี
ครับผม ครับ ครับผม
ครับผม
ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับกับพี่เจ๋งนะครับหรือว่าร้านเจ๋งกรงนกนะครับที่
ครับผม
ตลาดฟิชวิลเลจบ้านโป่ง
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เจ๋งนะครับครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆมาชมนกของ พี่เจ๋งกันนะครับหรือว่าร้านเจ๋งกรงนกนะครับว่ามีนกชนิดไหนบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกหงส์หยกนะครับแล้วก็จะมีจะเป็นซีบ้านะถ้าถ้าผมเรียกไม่ผิดเป็นกระจอกชวานะครับ ไม่รู้ว่าเรียกถูกเรียกผิดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพี่เจ๋งอะอาจจะติดลูกค้าอยู่วันนี้ลูกค้าแน่นร้านนะครับผมก็จะเป็น lovebird lovebird นี่ราคาติดอยู่ตัวละแปดร้อยนะครับเป็นเลิฟเบิร์ดแบบธรรมดานะครับ ก็จะมีนกหลากหลายนะครับหงส์หยกก็จะมีหลากหลายสีสันนะครับหงส์หยกก็ตอนนี้พี่เจ๋งขายอยู่ตัวละแปดสิบบาทนะครับที่ร้าน ร้านเจ๋งกรงนกนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ นกหลากหลายสีสันนะครับก็จะมี ทั้งเอ่อเป็นนกรุ่นนกพร้อมทำนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ มาเลือกมาคัดได้นะครับ แล้วก็โซนถัดไปนะครับ ก็จะเป็นพวก green cheek นะครับ แล้วก็เลิฟเบิร์ดแล้วก็มี sun conure ด้วยนะครับ หลากหลายนกสุขภาพแข็งแรงดีนะครับผมส่วนทางด้านมือ ด้านขวามือนะครับ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นโซนทั้งมีทั้งกล่องเพาะด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นเชือกจูงนะครับ สำหรับนกปล่อยบินอิสระก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีหลากหลายนะครับ ตามที่ เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาหารนะครับ หรือว่า millet spray นี่ครับผม millet spray ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงนกหงส์หยกไม่ว่าจะเป็นนกหงส์หยกไทยหรือว่านกหงส์หยกสายพันธุ์อังกฤษสามารถมาเลือกซื้อมาอุดหนุนกันได้ นะครับ นี่นะครับผมกระดองปลาหมึก นะครับ ก็มีเหมือนกันอ่าเดี๋ยวให้ให้กองผ้าเดินนะครับ ด้านด้านนี้นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็น เป็นเอ่อ ถ้วยใส่อาหารนะครับสำหรับ นก นานาชนิดนะครับ แล้วแต่นะครับจะสำหรับนกหงส์หยกก็ได้นะครับเลิฟเบิร์ดก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นหลอดน้ำนะครับ อย่างอันนี้ก็ราคาก็ไม่แพง นะครับ ให้กล้องซูมราคาได้เลย นะครับ มีหลอดน้ำนะครับ โหลละสองร้อยสี่สิบโหลละสองร้อยหกสิบสามก็ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเป็นนกขนาดใหญ่นะ อันนี้น่าจะเป็นนกขนาดกลางครับผม นะครับ อันนี้อันนี้น่าจะเหมาะกับ นกหงส์หยกได้นะครับ แล้วก็จะมีมีไซส์เล็กไซส์เล็กนะครับผม นี่ไซส์เล็ก อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับการนำนกเอาไปเอาไปประกวดครับผม ผมมีหลากมีหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะ สำหรับ พวกสุนัข นะถ้าถ้าถ้าผมดูตามภาพนะครับ <laughs> เป็นสำหรับพวกสุนัขก็จะมีหลากหลายนะครับ เป็นเป็นแบบนี้ก็มี นี่ครับผมเป็นแบบนี้ก็มีนะครับ ใส่น้ำอันนี้ใส่อาหาร ก็สะดวกสบายนะครับสำหรับสำหรับ คนที่เลือกใช้แบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย หรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนอาหารบ่อยๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นแค่ แค่บางมุมนะครับสำหรับร้าน